สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ Antalya ตุรกีนะคะ แล้ววันนี้
Boy
น้องสาวเราจะมา หาจากอิสตันบูล
Not for me that and I'm not young.
น้องเขาบอกว่าวันนี้จะมี Surprise พี่
young boy uh-huh
แล้วเราไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะ
This clothes for young boy
สามปีแล้วเรายังไม่ได้เจอนาง
This for my big sister
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านางมีอะไรมา Surprise เรา
Perfume?
Oh,
No.
I maybe I have you.
Ah.
อ๋อ
ซื้อทองให้ป้าเลยเนี่ย
อืม
She can use right now, I think.
Thank you.
ต้องขอบคุณน้องสาวคนนี้มากๆ
You're welcome.
ที่ Surprise ในวันนี้
You give me a lot already. I
แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับของขวัญ ที่มามอบให้
She take care of me also a lot.
แต่มันมากกว่านั้นก็ คือ
In Korean.
การที่เราได้เห็นได้
You're younger.
เจอกันอีกครั้ง
When I'm younger. ป้าจ๋าใส่
ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วที่เราไม่ได้เจอกัน บอกเลยว่านางเป็นคนที่
เอ้ย one more a little bit.
น่ารักสุดๆนิสัยดี ยังรักยังไงก็ยังเหมือนเดิม นิสัยยังไงก็ยังเหมือนเดิม
จ้าป้าดูดิขาดไหม
ขอบคุณ ขอบคุณ
ดึงดูดิมันไอ้นี่ไหมได้แล้วได้แล้ว
และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกที่จะมา holiday ที่
ว้าว
ตุรกี
Young eyes.
มันเหมาะกับมันเหมาะกับแบบนี้มากๆ
สวย
So beautiful for my big sister.
Yeah. Yeah.
อ่า
New dress and
Yes.
new
อ่าฮะ
new
New.
new beginning.
อือฮึ
Really.
และแล้วเราก็ออกตามหาของกินกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหิวมากๆแล้ว นี่คือร้านที่เราเข้ามานะคะ มาดูกันว่าเราจะกินอาหารเขาได้ไหมโซนพวกนี้จะเป็นพวกซุปนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นซุปไก่ แล้วก็ซุป อ่า ซุปถั่ว อันนี้ก็จะเป็นพวกบาร์บีคิว ก็จะเป็นไก่ เป็นเนื้อ
Thank you.
น่าจะมีทะเลด้วย แล้วก็มีขนมหวาน
Not not chili for me.
No chili.
No, no, no.
<laughs>
Yeah.
Brother, tell him what about in Thailand. You been to Thailand? He never been to Thailand. Good or not in Thailand? Yarım değil mi? Be careful. Dikkat uh tereyağı uh like a
มันคืออะไร
What's that?
it's uh, like a
ซุป
Soup chicken.
อันนี้คืออาหารที่เราสั่งมานะคะ อันนี้คือบาร์บีคิวไก่ แล้วมีข้าว มีขนมปัง มีเนื้อราดซอส มีสลัดผัก มีแตง มีมะเขือ แล้วก็มีพริกดอง บาร์บีคิวไก่เหมือนกัน
ฮะ อืม O çorba yarım var bu ye bence.
Also, you eat uh, at home this one soup.
อืม
You worry about Kumpui?
อืม เย่
และนี่คือร้านที่เราเข้ามากินข้าวนะคะ สรุปแล้วคืออาหารที่นี่เขากินได้นะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลย ซุปไก่นะคะ แล้วก็บาร์บีคิวนี้ที่สุดแล้ว อร่อยจริงๆ กินข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำชาค่ะทุกคน ตอนแรกเราเข้าใจผิด เรานึกว่ามันคือเป๊กเหล้า แต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะ มันคือน้ำชาค่ะ แล้วเราก็มากันที่ร้านในโอทาวซึ่งเป็นร้านที่น่าสนใจมากๆอีกร้านหนึ่งเลย และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า อันนี้คือดวงตาปีศาจนะคะทุกคน ซึ่งมันมีความเชื่ออยู่ว่าดวงตาปีศาจเนี่ยจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาหาตัวเรา และเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดีอีกด้วย อันนี้คือเปลือกหอยค่ะทุกคน มันสวยมาก อันนี้เป็นเครื่องเงินเนาะ แล้วนี่คือปะการัง มีของเยอะมากเลยในนี้ น่าสนใจที่สุดเลย อันนี้เป็นโซนพวกเครื่องเงินเครื่องทอง ดูสวยมากๆ จะเป็นของแนวโบราณ เนี่ย อย่างอันนี้ก็สวยจริงๆ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นเครื่องเงินเครื่องทองเหมือนกัน
เงิน
เป็นร้านที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกคน มันจะอยู่ในโซนโอทาว เราไม่แน่ใจว่ามันชื่อร้านอะไรอะนะ อันนี้เก็บภาพมาฝากเนาะ จะเป็นรูปรถแนวเก่าๆ เป็นรูปภาพ อ่า คลาสสิกอะค่ะ สวยมากๆ เก๋ๆ ไว้ประดับบ้านนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็จะรู้สึกถูกใจมากๆเลย อันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณ แล้วก็อันนี้เป็นกุญแจ วันนี้เหนื่อยมากแล้วทุกคน คงต้องลาไปก่อนเนาะ วันนี้เอาไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ